หากไม่นับนักเตะอาร์เจนตินาที่มีลิโอเนลเมสซี่เป็นต้นแบบไอดอลกันค่อนประเทศ นักฟุตบอลอีกหลายต่อหลายคนในวงการ ต่างก็ฝันอยากเล่นกับตำนานลูกหนัง เจ้าของบัลลงดอร์7สมัยให้ได้สักครั้งในชีวิตครับ ผมอยากเล่นกับเมสซี่ที่บาร์เซโลนา มันง่ายมากที่จะประสานงานกับนักเตะที่เข้าใจฟุตบอลอย่างลึกซึ้งแบบเขา นั่นคือคำกล่าวของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ถึงเลโอ ผมเคยเล่นกับเมสซี่ช่วงสั้นๆ แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ เมสซี่คือตำนาน ใครบ้างล่ะจะไม่อยากเล่นร่วมกับเขา เปเดรี้เป็นอีกคนที่เคยพูดถึงเมสซี่ทำนองเดียวกัน หากได้ตัวเมสซี่มาร่วมทีม ผมจะคอยป้อนบอลให้เขาอย่างดีเลยล่ะ การได้ยืนอยู่ข้างหลัง ได้ลงสนามร่วมกับเมสซี่ ถือเป็นจุดสูงสุดที่ฟุตบอลจะให้ผมได้แล้ว มาโกเวรติกล่าวถึงเลโอก่อนทั้งคู่จะได้ร่วมงานกันที่เปแอสเช เหล่านี้คือนักเตะ top class ที่แสดงตัวชัดเจนว่าอยากเล่นร่วมกับเมสซี่ครับ โอเค บางคนอาจสมหวัง แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้รับโอกาส อีกอย่างต่อให้คุณพยายามแค่ไหน แต่ในเมื่อเมสซี่มีคนเดียวในโลก และไม่ใช่ทุกสโมสรจะดึงตัวนักเตะคนนี้ไปร่วมทีมง่ายๆ เปอร์เซ็นต์ความยากในการได้เล่นร่วมกับเลโอ จึงแทบไม่ต่างอะไรกับโอกาสถูกรางวัลที่1นัก อย่างไรก็ตามทฤษฎีดังกล่าวใช้ไม่ได้กับทุกคน โดยเฉพาะนักเตะเจ้าของเรื่องที่เรากำลังจะกล่าวถึง หมอนี่ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องโหยหา ทว่าจังหวะชีวิตและโชคชะตากลับพัดพาเมสซี่มาร่วมทีมเดียวกันซะอย่างนั้น ทุกท่านครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักกับโรเบิร์ตเทเลอร์ ตัวรุกฟินแลนด์วัย 28 ปี นักเตะผู้จับพลัดจับผลูกำลังจะกลายเป็นคู่หูคนใหม่ของลีโอเนลเมสซี่สำหรับโรเบิร์ตเทเลอร์หมอนี่ไม่ได้โด่งดังมีชื่อเสียง ไม่เคยเล่นทีมใหญ่ในยุโรป ไม่เคยมีถ้วยแชมป์ความสำเร็จประดับโปรไฟล์หนำซ้ำเจ้าตัวเพิ่งตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับอินเตอร์ไมอามี่เมื่อปีกลายนี่เอง มองผิวเผินกราฟอาชีพของเทเลอร์ก็ดูธรรมดาทั่วไป และหากจะกล่าวว่าโรเบิร์ตเทเลอร์เป็นเพียงนักเตะ no name คนหนึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงนัก จากความเป็นไปของโรเบิร์ตเทเลอร์สลับมาที่ลีโอเนลเมสซี่ อย่างที่ทราบกันว่าหลังโบกมือลาเปแอสเช เลโอก็ตัดสินใจเลือกอินเตอร์ไมอามี่เป็นสถานีท้ายๆบั้นปลายอาชีพ ตรงนี้แหละที่เส้นเรื่องระหว่างเทเลอร์กับเมสซี่โคจรมาบรรจบกันครับ นึกภาพนักฟุตบอลชื่อดังตัวท็อปหลายคนเฝ้ารอโอกาสนี้ โอกาสที่จะได้เล่นเคียงข้างเมสซี่สักครั้งในชีวิต ทว่าจนแล้วจนรอด พวกเขาไม่เคยได้สัมผัสโอกาสที่ว่านั้น หากแต่กับเทเลอร์ นักเตะที่ไม่เคยเล่นลีกใหญ่ ไม่มีวี่แววจะได้เล่นทีมเดียวกับเมสซี่ จู่ๆหมอนี่กลายเป็นเพื่อนร่วมทีมคิงเลโอซะอย่างนั้น ความจริงนักเตะอินเตอร์ไมอามี่เกือบทั้งทีม มีสถานะไม่ต่างกับโรเบิร์ตเทเลอร์เท่าไหร่นัก ที่สโมสรแห่งนี้ไม่มีใครคิดฝัน ว่าจะได้แชร์โมเมนต์ใช้ห้องแต่งตัวเดียวกับเมสซี่ครับ หากแต่ที่เลือกหยิบยกเทเลอร์มาร้อยเรียงเรื่องราว ก็เนื่องจาก 2 นัดแรกที่เลโอนับหนึ่งบนดินแดนอเมริกา ดูเหมือนว่าตำนานลูกหนังอาร์เจนไตน์จะเจอเข้ากับคู่หูแนวรุกคนใหม่แล้ว แน่นอนเรากำลังพูดถึงเทเลอร์กับเมสซี่ที่ผลัดกันยิงผลัดกันจ่ายชนิดเข้าขารู้ใจใช่เล่นกางผลงานให้เห็นชัดๆก็ชัยชนะและ 6 ประตูที่อินเตอร์ไมอามี่ทำได้ใน 2 เกมล่าสุดมาจากเทเลอร์และเมสซี่แบ่งกันยิงคนละ 3 เม็ดเท่านั้นไม่พอพวกเขายังผลัดกันถวายพานให้อีกฝ่ายคนละแอสซิสต์ด้วยโดยแอสซิสต์แรกของเมสซี่กับทีมใหม่ก็มาจากลูกจ่ายให้เทเลอร์ซัดประตูปิดกล่องเมื่อเช้านี่แหละเรื่องน่าสนใจคือก่อนหน้านี้ผลงานของโรเบิร์ตเทเลอร์กับอินเตอร์ไมอามี่ไม่ได้โดดเด่นน่าประทับใจอะไรเลยฤดูกาลแรกเขาลงสนาม 37 นัดยิงไปแค่ 3 ประตูทว่าหลังได้เล่นร่วมกับเมสซี่หมอนี่เหมือนได้ buff พลังแฝงยังไงอย่างนั้นเพราะเพียง 2 แมตช์ที่ได้ประสานงานกับเลโอเทเลอร์ก็จัดไป 3 เม็ดเทียบเท่าฤดูกาลก่อนทั้งซีซั่น ถึงตรงนี้ท่ามกลางสปอตไลท์ทุกดวงที่หันเข้าหาและกระแสเมสซี่ fever ณเมเจอร์ลีกเทเลอร์น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่แฮปปี้มีความสุขที่สุดครับคือไม่ใช่แค่ผลงานในสนามไม่ใช่แค่โมเมนต์ผลัดกันยิงผลัดกันจ่ายและวิ่งกอดคอดีใจหลังยิงประตูได้หากแต่ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณได้เล่นร่วมกับนักบอลระดับ100 ปีจะมีสักคนใครบ้างล่ะจะไม่อยากไปยืนตรงจุดนั้นและทั้งหมดคือเรื่องราวของปีกโนเนมสู่คู่หูใหม่เมสซี่นายนี่โชคดีเป็นบ้าโรเบิร์ตเทเลอร์